สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมครับรถรถดำมือสกุลนะครับวันนี้พานั่งรถใหม่ นั่งรถใหม่ครับอ่าของ KM ดั้มซิ่งครับ เอฟ ซี Super เซีย ไอ้ยะ
KM กลายเป็นซูเปอร์เสียแล้วเนี่ย
อ่ามาของ
แปลงร่างแล้ว
มันไม่ใช่ KM ดั้มซิ่งนะครับอันนี้ ซุปเปอร์เซีย
โอ้โหนำไปเลยกลมเนาะ
ฮะ
ตัวนี้แอร์เย็นนะครับของแท้แอร์เย็นครับเบาะก็มีครับนี่ นั่งสองสามคนนี่เออ
โอ้ยยังบ่สมบูรณ์
ใช่ของแท้
โอ้เขาง่ายเนาะ
โอ้ดูเบอร์คัดเกย์แล้วโอ้ย นิ่ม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 ของ
ไปนะพี่
อันนี้พี่บอก
เออมันง่ายเนี่ย ถึงในพ่อในวัดรอบมันเลยแม่
นี่
เยอะเลยเนี่ย
เจ็ดสาม
ไปแล้ว
ลองเครื่องใหม่ครับพี่น้อง เท่าไหร่
เครื่องแปดห้า
ร้อยเป็นห้า
เอส โอ เจ็ดสี่
เนี่ยครับไอไอดูหน้าตาครับนี่เอ็มน้ำซิ่ง
ใครยังไม่เคยเห็น
เออมานั่งรถใหม่เพื่อนครับนี่ ของแท้นี่คันใหม่
รถเก้า รถเก้าละ
คันใหม่ครับนี่ดูดีครับนี่ภายใน วี ไอ พี
ยังหมดแล้วยังหมดแล้วยังทดลองรถอยู่
เออ งานแรกครับงานแรกได้เที่ยวเดียวครับงานแรก
เออมันตกจ้ะ
ฝนตกแล้วเนี่ย แล้วจะไป อย่างเนาะไปกู้รถเสียเลย KM
อ่าสวดกระดาษเลย
โอ้ย หักทว่า
เกห้าหนึ่งโอ้
โอ้เปล่าจะได้แล้วแบบนี้เถอะ
เกสี่กับเกห้านี่ได้ดี
ลองเบรกนะเบรกติด
เอาลองเดินทางดำมาลองเดิน
ลองยัง
ฮะ
ลองยัง
ลองความเร็ว เอากดกดแหน่จักหน่อยได้ เอ้ยไปนี่สู้กับคันเร่งเฮ้ย
โอ้ โอ้ยแนวจะได้ โอ้หักเลย
เกเกเอาเกครับ
จาก KM มาเป็นอ่า ซุปเปอร์เซียเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วเลย
อ๋อผมมีระบบซ้ายอีกเลย
ฮะ
ยังเป็นอยู่ระบบซ้าย
ไอ้ของแท้ของแท้
โอโต้ได้นี่ฮะ
ยังมีอยู่ยังเป็นอยู่
มีสาม
อันนี้มีสองระบบ ระบบซ้ายเนี่ยน้อยนึงเออซ้าย
ซะได้หนึ่งแล้วก็ซะแล้วก็เลี้ยวโพด
แล้วก็เลี้ยวโพด
โอ้เละเลย
จะมันรุด
จ้า
เฮ้ยเดี๋ยวจอดจอดบุกบ้านบ้านน้ำพุนนะเด้อจุดเด้อนี่เด้อ
มาเร็วนี่ แปด
ต้นนั้นต้นนี่แหละเฮเลย
มันอยู่เลย มันอยู่เลยอันนี้บอกเลยวะ
แมนบอสแถวนี้
มาเก็บมันปั้นน้ำฝนหมด
เจนี่เดนี่
เย้นี่นี่
เด่น
เอาลูกเก็บเก็บมาเนี่ยเก็บมาเนี่ย
โอ้ยขี่รถ
ไป
เรื่องนี้คนขี่รถนี่เป็นคนดี้อ่ะนี่โอ้ย
โอ ย
เอาเอา
นี่ เอฟ ซี คันม่วงครับนี่ เอฟ ซี คันม่วง้
โอ ปานน้ำฝน
ตายตาย
ขี่จนเป็นคนดีแรงไม่แรงดูเอาของแท้ตัวนี้
อ๋อ
เติมน้ำมันเท่าไหร่ดิ
สามร้อย
อ๋อสามร้อยดีแล้วละได้เที่ยวนึงก็พอละ
แล้วลองรถซื้อกะวะ
สี่ละ
เออ
เออสับนี่แหละกี่ห้า โอ้
เออ
ไวไวไว โอนแล้วแหละหรือว่า
อ๋อ โอ้บ่ทันแล้วบึงแต่การเล่นเร็วป่านนี้เสือ ได้ได้แคนเตอร์สิทันเนาะ โอ้มันออกไปทางนอกหลายเว้ย
แม่นบ่เพราะอะไร
เออบอบอรู้สึกว่ามันมันออกห้ามันมันอยู่แค่น้ำน้อยอะแม่มันออกไป
เออ
เนี่ยมันมัน
โค้งโค้งตัวตัวโค้งมันมันเข้ามาหลายโพดมันจอโพด
อ๋อ
พอได้อ๋อนี่
เพราะมันตำง่าไหมอะมันตำง่าไหมอะ ไปแล้วครับไปดูไปดูรถครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงหน้างานก่อน ไอ้ นั่งกับ KM นะนี่
ตอนนั้นต้องกด
อ่ะเดี๋ยวเอาไปดูหน้างานนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ฮะ
จุน
ดูดูครับนี่ของแท้นี่
เอาละ
มีใครโบกแล้วมีใครโบกมาแล้วลงแล้ว ระวังทางครับ
เรียนแต่แล้ว
โอ้
โอ้สุดซอย
อ่าของแท้ตัวดี
ดูว่า
สามชาได้จากนี้ละ
อ่าถูก
ผ่านมาตาเสียง โอ้ยต้องติด
อ่าต้องติดแต่นะครับ
ติดแต่เก่าแล้วนี่
เออ โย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  พุ่งไล่ไปไหนนิ่งวะ โอ้คลิปนี้มีแน่มีแน่นอนว่ายาวแน่นอน
ไปแล้ว รถครับ
โอ้ยังฝนตกยังลินอยู่ก็แสดงว่าซีอันนั้นก็ได้เลยเนาะ
เว้ย
โอ้ผมครับฝนไหม้แล้วคุณหนู
อ่าไวเลย
ไหวไหมพี่น้อง
เออ
มาคันเร่งอะไรครับยังไหลเลย
เออเปล่า พิจารณาได้เปล่า ร้อยสิบเจ็ดพิจารณาได้แล้วนี่ของแท้
จะมาได้ที
เกวะจะได้เกวะ สองหมื่นห้าได้อยู่เนาะ
อ๋อน่ะ
เรฟเดี๋ยวขึ้นเลยโอ้
ร้อยขึ้นแล้ว
เอาเบิ่งหน้างาน
เอาทำไมนะ
เอาเบิ่งหน้างานก่อน
ขึ้นแล้วโอ้ย
หน้างานหน้างาน
ขึ้นแล้วครับนี่เดี๋ยวโอ้ยจะ
แก๊สเนี่ยไปที่แสดงต้องขึ้นนี่
จะมาดูคันนี้อ่าติดลมครับนี่แต่สุดท้ายขึ้นแล้วครับ โอ้ย
โอ้ขึ้นแล้วเลย
โอ้จันพี่นอนลูกจัด
โอ้ตายเข่าสีประจมบ่เฮ้ย
โอ้
โอ้ วนวนไปพูดก็ได้ ไปจุเจาะอยู่ฝั่งพูดได้ดีกว่า
จอดฟังเลย
เออไปจอดอยู่ผมโค้งไปจอดอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับโค้งอยู่คนสมมติมันอย่างนั้น ขึ้นโค้ง
โอ้เขาที่จมซะบ่ละอันที่จมเต็มพางเลย
เออ มันจะมีได้ล้างให้เขาบอก
จาก
ไปแล้วกวาดเข้าไป
ก็อย่างที่ตรงในไทย
เอ้า มีที่พี่นำ <laughs>
นิดอยู่ครับ
อ่าเนี่ยหน้างานครับนี่ครับเละ มาดูคาซ่าครับหนุนหนุนคาซ่าครับผม เสียใหญ่ครับ แพตเตอร์ร้อยสิบห้า
ขึ้นไปขึ้นนี่แต่ขึ้นอยู่นี่
สายไฟสายไฟ
ไปบ้าน
ตามตังกันเยอะ โอ้ลงหมดเลยเฮ้ยของมัน ไปลงไปชอบ
เอาไปดูครับ โอ้โห
หมดเลยเว้ยของมันเว้ย โอ้พี่เพลงเยอะมาใหม่
นี่ครับเอาเข้านี่ครับเข้าไม่ได้ครับ เดยค่าใช้เดย <laughs> โอ้มาดู KM คา โอ้อันตรายครับลื่นครับ มีชิ้นลื่นสูงนะครับนี่ครับอันตรายมากครับ จำเป็นนะครับเพราะเดี๋ยวต้องเอารถไถเกียร์ออก ครับลั่นๆครับ นี่ครับรถไถดีมากผม โอ้เลิกแค่ โอ้ไหลไหล ไงดันได้ครับมันขึ้นโนนนะครับมันเป็นจังหวะโค้งครับนี่รถมาเนี่ยอันตรายนะครับนี่เส้นนี้ เพราะว่ามันเจอโค้งพอดีครับ ดันเข้าข้างในครับอันตรายมากเลย ดูครับขณะรถไถครับไหลครับไหล อันนี้ดินตีป่าออกมาครับผมควรตักออกมาเอง โอ้โหไปเลย ว้าติด หน้าผลครับมันอยากได้ดินครับทำไงครับ แล้วเรามา สะพานเนี่ยสะพานเนี่ยเป็นอะไร เป็นอะไรสะพานเนี่ยโอ้ยเล่นทัวร์เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวรู้เรื่อง
เจ้าเจ้า
<laughs> มาไม่ทันครับ
ก็อยากซื้อนะ
โอ้แสดงว่าที่เอากว่าซิปนี่เนาะ จนเต็มหมดแล้ว
การเทิงหุ่นเนาะ
เออ
โอ้ยังลายรถแล้วนี่
โอ้ลายรถเติร์มันลงไม่ได้อะ
ข้านหน้ากัน จุ ล้อกับควางทาง
แม่มันควางทางนี่พอดีบ่
พอได้แต่ป่าที่ดินนี่ที่ว่าเพื่อนทำไปหาที่ดินแห้งมาเสยเนาะ
ข้าวตัก ฮะ
นะ
ข้าวตักแหละ
รถยังอยู่นั่นแหละ
เออสี่ห้าป่าอีนั่นอยู่
เป๊ะอะไรเลยแห้งอะไรอยู่นะพวกอะ เออ
กูจะมีเอามือมันดี นี่โอ้มีเอาไปแล้วจ้ะ
อ่ะเดี๋ยว รอดู
ว่า
อ่าแคนเตอร์ ร้อยสิบห้าบ้าพลังครับลองดูนะครับว่าจะเข้าได้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ให้เข้าลึกครับ เนี่ย น่าจะเทตรงถนนนะเพราะมันเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็อ่าเส้นนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยครับใจเย็นๆกันนะครับขับขับรถนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูแคนเตอร์นะครับเข้ามาครับ